สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูจอยอีกแล้วเช่นเคยนะคะ แสดงว่าวันนี้ครูจอยจะต้องมีทริคหรือว่ามีเรื่องดีๆ เด็ดๆ ที่น่าสนใจมาวันนี้แนะนำให้กับน้องๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูจอยจะมีเรื่องเกี่ยวกับไซยาไนด์อ่าก็คงเป็นเรื่องฮิตนะคะ ที่กำลังเป็นกระแสณตอนนี้ คงไม่มีใครไม่อยากจะรู้จักไซยาไนด์ณนาทีนี้แล้ว วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่าไซยาไนด์คืออะไรนะคะ อันตรายยังไง แล้วก็ถ้าเราเจอเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเนี่ย เราจะมีวิธีการรับมือยังไงกับสารไซยาไนด์ตัวนี้ค่ะ เรามาดูคลิปนี้กันเลยค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยครูจอยขอบอกก่อนว่าสารไซยาไนด์เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสารประกอบนะคะ ที่อยู่ในรูปทั้ง เป็นผลึก solid ของแข็ง หรืออาจจะอยู่ในรูปของ solution ก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของสารประกอบโพแทสเซียมไซยาไนด์หรือแม้กระทั่งอาจจะอยู่ในรูปแบบของแก๊สก็ได้ ส่วนใหญ่เราก็จะรู้จักกันในชื่อของแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์นั่นเองนะคะ สารประกอบไซยาไนด์ตรงนี้ค่ะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือละลายน้ำได้ง่ายนะคะ ไม่มีสีแล้วก็มีกลิ่นอ่อนๆ อย่างที่บางคนอาจจะเคยรู้จักอยู่ในรูปของ bitter almond นะคะ คือเป็นกลิ่นแบบออกอารมณ์อัลมอนด์จางๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมเวลาสารประกอบตัวนี้ถูกใส่เข้าไปในอาหารแล้วเนี่ย เราถึงแทบจะไม่ได้กลิ่นเลยนะคะ แล้วก็มีคำถามต่อมาว่า เอ๊ะ แล้วสารประกอบไซยาไนด์ตรงนี้ค่ะ เกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ จริงๆแล้วไซยาไนด์อะค่ะ มันเกิดขึ้นทั้งโดยธรรมชาติ อ่า กับเกิดจากการสังเคราะห์นะคะ ส่วนที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ เช่นก็อาจจะจริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากพืชทั่วไปเลย เช่นมันสำปะหลังดิบ เผือกดิบ ข้าวฟ่างนะคะ หรือแม้กระทั่งถั่วเมล็ดอัลมอนด์ที่เราได้กลิ่นเป็นอัลมอนด์จางๆนั่นเองนะคะ แต่ว่าถามว่าอันตรายไหม ปกติแล้วผักพวกนี้ค่ะ เราจะไม่ทานดิบ ถ้าผ่านกระบวนการปลูกสุกมาแล้ว ก็จะถือว่าปลอดภัยใช้ในการบริโภคได้นะคะ หรือว่าบางส่วนเนี่ยก็คือเกิดจากการสังเคราะห์นั่นเอง อ่า ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าอุ๊ยคุณสมบัติไซยาไนด์เกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็คุณสมบัติเป็นยังไงได้บ้าง คำถามถัดมาคือแล้วมันอันตรายกับเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยไซยาไนด์นะคะ เป็นสารที่ใช้ในอุตสาหกรรม คือเป็นสารที่มีการควบคุม เป็นสารพิษเฉพาะนะคะ ควบคุมแล้วก็ใช้ในอุตสาหกรรมพวกการสกัดแร่ เหมืองแร่ทองคำนะคะ ใช้ในอุตสาหกรรมการขัดเครื่องเงิน เครื่องโลหะต่างๆ หรือแม้กระทั่งใช้ในอุตสาหกรรมผลิตสีย้อม อ่า เพราะฉะนั้นพอเรารู้จักแล้วนะคะว่าไซยาไนด์คืออะไร ทีนี้ถัดมาแล้วมันอันตรายกับเรายังไง ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้รับนะคะสารไซยาไนด์เข้าไป ไม่ว่าจะเป็นการสูดดม หรือว่าการกลืนกลืนเข้าไปภายในร่างกายเนี่ย ถ้าได้รับในปริมาณที่น้อยนะคะ เราก็จะมีอาการมึนหัว ปวดศีรษะนะคะ หายใจติดขัด กล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่มีแรง เพราะว่าเมื่อไหร่ที่สารตรงนี้เข้าไปเนี่ย ก็จะทำให้เกิดการหยุดหายใจนะคะ ยับยั้งการหายใจในระดับเซลล์ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้การส่งผ่านออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ภายในร่างกายเนี่ย มันเริ่มเกิดได้ยากขึ้นช้าลง เราก็จะเริ่มมีอาการต่างๆที่พูดมา แต่ถ้าได้รับในปริมาณที่เยอะจนเกินไป เขาบอกว่าปริมาณที่อันตรายเนี่ยอยู่ประมาณนะคะ อันนี้ประมาณคือ ศูนย์จุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัวของคน หนึ่ง กิโลกรัม นะคะ ก็จะมีอาการหนักขึ้น เช่น เลือดโลหิตไม่ไหลเวียนภายในร่างกายนะคะ ทำให้มีการหายใจติดขัด อาจจะหนักถึงขั้นชักหมดสติ แล้วก็ผิวหนังจะเริ่มมีสีม่วงคล้ำ แล้วก็รุนแรงที่สุดก็คือถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นพอเรารู้อันตรายแล้วปุ๊บ เรามีคำถามถัดมาว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราได้รับตรงนี้แล้ว เราจะทำการแก้ไขยังไงนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้รับการสูดดมเข้าไป ก็ให้เรารีบออกมาจากพื้นที่บริเวณตรงนั้นนะคะ เพื่อมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์ เราก็ถ้าเป็นหนักขึ้นอาจจะทำการ ซี พี อาร์ ได้ แต่ย้ำนะคะว่าห้ามทำการผายปอดเด็ดขาด ต้อง ซี พี อาร์ ได้แค่อย่างเดียว แต่ถ้าสัมผัสผ่านทางผิวหนังนะคะ ก็คือต้องรีบถอดเสื้อผ้าส่วนที่บริเวณปนเปื้อนของสารไซยาไนด์ออกนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสบู่ให้ได้มากที่สุด หรือถ้าเมื่อไหร่ที่กลืนกินเข้าไปในร่างกายเนี่ย ก็คือต้องรีบส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการล้างท้องอย่างด่วนเลย เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่พูดมาไม่ว่าจะเป็นการสูดดมนะคะ หรือว่าสัมผัสทางผิวหนัง หรือว่ากลืนกินเข้าไปภายในร่างกายเนี่ย สุดท้ายแล้วปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จปุ๊บ ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างด่วนเลยค่ะนะคะ วันนี้ก็ น้องๆพอจะเห็นภาพแล้วนะคะว่าไซยาไนด์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสารที่ควบคุมนะคะ แล้วก็ใช้ในอุตสาหกรรมค่อนข้างเฉพาะทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเอามาบริโภคนะคะในชีวิตประจำวันได้นะ เพราะฉะนั้นพอเรารู้แล้วว่าโทษนะคะ บางอย่างก็มีทั้งคุณบางอย่างก็มีทั้งโทษ แต่ว่าเราต้องนำมาใช้ให้ถูกงานเนาะ ไม่เอามาใช้ในงานที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะ อ่า หวังว่าวันนี้คลิปนะคะจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันต่อว่าคลิปหน้าครูจอยจะมีอะไรมาฝากอีกค่ะ แล้วฝากติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ